สี่ free spin นะ สิบสี่ รอบหมุนนะ มาดิ feature ขนาดนี้มันต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย สวย มีอีกปะมีอีกปะ A มาต่อนะ สวย มีปะ สวยเต็มช่องไปดีช็อตนี้เท่าไหร่ สวยดิ สวยดิช็อตเมื่อกี้อะ มาอีกมาอีกรัวๆรัวๆสวยสวย K มาต่อ มาอีกไหมยังมาต่อนะ สวยดิคูณสิบห้าไปเรื่อยๆ
ให้แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกก็ไปรวยเท่าไรแค่เอลพี่ติดไป ผมแค่เจอเพชรบีเป็นจีเขียนว่าบารมีช้าตุรกี
โอเคครับผมวันนี้มาอยู่กับป๋าหมีพลังใบนะครับผมในค่าย พี จี นะ กับเกม โจรสลัดของ พี จี นะ หรือว่าค่าหัวของกัปตันนะครับผม วันนี้เราเอาทุนมาที่ สองหมื่น บาทนะ ตามคำเรียกร้องของคนดูนะ เรากลับมาหามันแล้วนะโจรสลัดเนี่ย บึ้มบั่มจริงๆบึ้มบั่มจริงๆ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมย้ำนะครับผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม อายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม อ่าไม่พูดมากนะครับผม ทุน สองหมื่น ขอเริ่มเบ็ดที่ สองร้อย ก่อนละกันนะครับผมว่าดูมันมาหรือเปล่า ถ้ามันมาก็ถือว่าโอเคนะ มาอีกป่ะมาอีกสวย มีอีกไหม สวย A K มาต่อสวยมาดีอยู่นะเชิงดีอยู่นะ สวย A K ไม่มา มันต้องมาดิมันต้องมาดิจังหวะนี้มันต้องมา A มาต่อ A มาต่ออืม สวย A มาไม่โหไม่มาไม่เป็นไรนะ ต้องลุ้นตัวแพงหน่อยใช่ปะนี่ไงมาแล้วโอ้โห มันเริ่มมันเริ่มเริ่ม ขอเพิ่ม bet เลยละกัน bet สี่ร้อยเลยละกัน สวยโอ้โหกัปตันตัวแพงจ่ายนะแต่ตัวคูณไม่ค่อยเท่าไหร่นะสวยเต็มช่องไปดี ไม่เข้า free spin เลยวะ เอาไม่พูดคำหยาบดีกว่า เดี๋ยวโดนนี่ตัวแพงโอ้โหไม่เต็มช่องเสียดายคูณห้าอยู่นะเมื่อกี้ สวย จ่ายไหมจ่ายอยู่นะโอ้โหมันจ่ายเรื่อยๆอยู่นะถือว่าโอเคนะ เนี่ยเห็นปะ แต่ไม่มีรางวัลก้อนโตอ่ะแค่นั้นแหละเสียดาย ย้ำนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมมาดูความบึ้มบั้มซัมเบ้ไปด้วยกันก็พอนะครับ มาดิมาดิ จังหวะเนี้ยสงสัยอยากเจอสูตรไร้สาระของเรา กัปตันสูตรไร้สาระ มาดิมาดิ โอ้ สวย K มาไหม เค คิว โอ้ไม่มา มันเริ่มลงสวยมันขึ้นดิมันต้องขึ้นดิ มีขึ้นก็ต้องมีลง มันก็ผู้เบา เฮ้ยอย่าลงอย่าลงสวยเต็มช่องไปดี มีอีกไหมผมไม่มีมีวายมาอยู่นะแต่ไม่มีตัวจ่ายแค่นั้นแหละเสียดาย มีอีกไหมมีอีกไหมโหมาแล้วคิวมานะมีตัวสวยจ่ายต่อแน่นอน ขาด A ปะคิวมานะ A มาปะโห A มันจ่ายไม่ได้นะแต่ไม่เข้าฟรีสปินเลยนะ เหมือนจะมาจะมานะแต่ก็ไม่มานะสวยมันจ่ายต่อไหม จ่ายต่อนะสวย K ช่องสองสวย อืมไม่จ่ายต่อ ถือว่าจ่ายเรื่อยๆนะถือว่าโอเคนะ ผมมองว่าโอเคอยู่ ไม่ธรรมดานะ กัปตันนะครับผมค่าหัวของมันแพง ค่าหัวมันไม่มันไม่ธรรมดาจริงๆไม่งั้นไม่มีคนมาล่ามันขนาดนี้หรอก ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ทำเพื่อความบันเทิงนะ ลิ้นจะพันกันหน่อยนะส่วนมากป๋าไม่จะพูดเร็วไปหน่อย มาดิเอออย่างนี้ดิโหเต็มช่องไปดิเอ มันต้องงี้มันต้องอย่างงี้ดิมันต้องโชว์ไปทีตัวแพง อย่าเอาแต่ตัวอักษรมาดิรางวัลก้อนโตยังไม่มีสักรอบเลยนะ เนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลง สวยขาดตัวเดียวขาดตัวเดียวมันต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย โอ้พูดหยุดจบ ไม่มา สลับช่องกันอีกโอ้โหเคกับเอเมื่อกี้ สวย มันจะมาไหมเนี่ยหัวเนี่ย เราโดนล่าหรือว่ามันเราจะได้จะล่ามันอะเรายังไม่รู้เลยนะตอนนี้ เหมือนจะโดนจะโดนล่านะโหแม่งลิ้นพันชิบหายเลย โดนมันล่านี่ไม่ไหวเด้อ เราต้องล่ามันดิใช่เปล่า สวย มาอยู่นะมาอยู่นะ เคมาต่อสวย มีเปล่ามีอีกเปล่า สวย มีอีกไหมไม่มีแน่นอนรายการใจแบบนั้นอะโหอันนี้ก็ยากอุ้ยจะเข้าฟรีสปินมาดิมาดิโหไม่มา สองสามรอบแล้วนะไม่มาเลยนะ โหมาสองตัวสองตัวมายั่วเรา มายั่วเพื่ออะไรถามหน่อย สวย มาอีกเปล่ามาอีกเปล่าไม่มาเคมาต่อนะสวย ไม่ขึ้นเลยวะไม่ขึ้นเลยสวย อืม สวยตัวแพงเริ่มมาว่ะ ตัวแพงเริ่มมา เต็มช่องไปทีเพิ่ม bet แน่นอน ถ้าเต็มช่องเพิ่ม bet แน่นอนจังหวะเนี่ย แต่มันไม่มาดิปัญหา สวย ไม่มาต่อด้วย อืมเต็มช่องไม่ค่อยมาสวยเกือบควรไหมปะอืมไม่มา เสียดาย สวย เอ มาต่อนะ มีอีกไหมไม่มีด้วย อืมเงียบเงียบ เงียบเหงาเลย เหมือนจะโดนมันล่าเอานะวันนี้ เราไม่ได้มาล่าค่าหัวมันแล้วนะ เรามาล่าค่าหัวแล้วมันมามันมาล่าค่าหัวเราแทนอ่ะยังไม่แน่ใจเลยตอนตอนนี้ ไม่ได้เด้อ โหไม่มาตัวแพง มันนี่ไงมันมาละมันมาละมันมาละมันเริ่มมาละอ่าโอ้ย bet พันไม่ไหวไม่ไหว ขอถอยก่อนละกัน bet พันไม่ไหว bet พันทุนแค่นี้ไม่ไหวหรอกโนแน่นอน ใครจะไปกล้าล่ะ ใช่ปะล่ะอ้าวมันเข้า free spin โอ้โหเมื่อกี้น่าจะ bet พัน อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรสี่ร้อยเข้ามันยังมานะถือว่ามานะถือว่าโอเคนะยังดีกว่าไม่มา ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม อายุไม่ถึงสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม ก็มาดิก็มาดิ โหไม่มาสักอันเลยวะ สวย โชว์เต็มช่องไปที มันเข้า free spin แล้วเราน่าเสี่ยงอยู่นะน่าเสี่ยงที่จะเพิ่ม bet อยู่นะ เพราะกว่ามันจะมาแบบนี้มันมาลีลาอย่างเงี้ยมันมาก็คือมาชุดเดียวนะ สำหรับผมนะ แต่ไม่รู้คนอื่นว่าคิดยังไงนะ แต่ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม มาดิโอ้โหอย่างเงียบเหงาดิสวย มีอีกไหมโหไม่มีเข้าไม้แรกเงียบเหงาจัด เขาให้เราสี่ตัวเลยนะ เงียบเหงาจริงๆเงียบเหงาจริงๆเท่าไหร่ เท่าพันเอ็ดนะถือว่าโอเคนะ ลองลองไม่ไม่กล้าเพิ่ม bet อะ ไม่กล้าเพิ่มว่ามันจะเข้า free spin อีกไหมนะมันเข้า free spin อีกโอ้โหเมื่อกี้น่าจะเพิ่ม bet นะ เสียดายเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเข้าก็โอเคแล้วสำหรับผมอะ ขอแค่เข้าอะ ไม้เดียวเข้า free spin เงี้ยกูชอบเลย มาดิมาดิรอบเนี้ยมันต้องบึ้มบ้ามแล้วปะ ไม่น้อยหน้าปะมันต้องไม่น้อยหน้าปะ สวย มีไหมไม่มีไหมมี สวยโหมันแยกกันอะ มันน่าได้เต็มช่องมากกว่านะ อืมเงียบมาละมาละมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว K มา A มาสวย สวยมาต่อคูณสิบห้ามีไหมมีต่อ K ต่อสวย มี A ต่อ งามงามแบบเนี้ยงามงามเต็มช่อง K สวยดิโห มันบึ้มบัมจัดจัดช็อตนี้ คูณสิบห้าไปทีนึง ก็รู้ๆกันอยู่ เท่าไหร่ครับผมช็อตนี้เท่าไหร่ครับผมห้าหมื่นเอ็ดนะสวยดิ ไอเคมันเอาให้ สวย K มาต่อนะ มีอีกไหม K มาต่อหรือเปล่าอุ้ย K มันเอาให้ตลอดไม่เคขาดสวย มีอีกปะมีอีกปะมีอีกปะ มีอีกปะ สวยดิสวยดิไม้สวยดิเท่าไหร่ช็อตนี้เท่าไหร่ เอาเรื่องจัด เข้าฟรีสปินรอบสองเท่าไหร่เนี่ย สองหมื่นสองมันก็ต้องบึ้มบั้มซัมเบ้กันไป มันมานะมันมาอยู่นะมันมาอยู่นะ สวยดิสวยดิเพิ่ม bet เลยละกันเพิ่ม bet เลยละกันโอ้ยเพิ่ม bet มันไม่มาเลยนะ ปกติเพิ่ม bet ได้มาเข้า free spin ละโอ้โหดูดิมันทำกับเรา สวยอืมมันเข้าช้าแต่มันเข้ามาสี่ตัวด้วย bet พันแล้วครับ bet พันครับผมมารอดูกันไม้นี้นะครับผม ถ้าไม้นี้จบผมขอเลิกเลยละกันนะครับผม มาละมันมาละมันมาละมาละใช่ปะ สี่ สี่ free spin นะสิบสี่รอบหมุนนะมาดิ feature ขนาดนี้มันต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย สวย มีอีกปะมีอีกปะ A มาต่อนะสวยมีปะ สวยเต็มช่องไปดีช็อตนี้เท่าไหร่สวยดิสวยดิช็อตเมื่อกี้อ่ะ มาอีกมาอีกรัวๆรัวๆสวยสวย K มาต่อมาอีกไหมยังมาต่อนะสวยดิคูณสิบห้าไปเรื่อยๆภาคเกือบไม่ทัน ของจริงจัดจัด มันมาแล้วมันมาแล้วในรอบเดียว สุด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 ๆเท่าไหร่ไม้นี้เท่าไหร่ สองแสนห้าบึ้มบัมซัมเบ้กันไป มันต้องอย่างนี้ มาดิมาดิ โจรสลัดเอาให้ วันนี้โจรสลัดมันมา โจรสลัดของจริงจัดจัดแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ เลิก เลิกแน่นอนจังหวะนี้รออะไรเลิกแน่นอน เท่าไหร่ไม้นี่เท่าไหร่ครับผม สี่หมื่นเจ็ดสวยดีมาดิมาดี มาอีกไหมโอ้โหมี Y แต่ไม่จ่ายนะ Q มาต่อนะสวย มีอีกไหมยังมีนะโห K มาไหม K K ยังมานะมีตัวอะไรอีกไหม A ยังมาสวย มีอีกปะมีอยู่นะ Q ช่องช่องแรกช่องแรก K มานะ K มาแทนนะ สวยยังมานะมีอีกปะมีนะ Q มาต่อนะมันไหลรัวๆนะดูดิมันไหลรัวๆนะคูณสิบห้ารัวๆ คือวันนี้มันไหลแบบสุดๆอะยอมรับเลยนะ มันไหลสุดจริง หกหมื่นหกอะ จนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะโอ้โหโจรสลัด ค่าหัวมันแพงจริงๆมาดิมาดิ นาฬิกาสวยโอ้เข็มทิศดินาฬิกาไม่ใช่ อืมมันไม่มาต่อนะถ้ามาได้เต็มช่องได้อยู่นะ มาอีกปะรอบสุดท้ายละมาอยู่นะสวยมีอีกปะโอ้ไม่มีไม่เป็นไรนะ จบที่เท่าไหร่จบที่เท่าไหร่ สามแสนเก้า เข้าฟิลิปปินส์ครั้งแรกนะที่ได้เยอะขนาดนี้นะ ของโจรสลัดนะ ของจริงจัดจัด ก็รู้ๆกันอยู่อ่ะให้ภาพมันเล่าด้วยกันหรือว่าวิดีโอครับผม สิ่งที่เห็นมันคือความจริงนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมใครจะอยู่ก็อยู่แล้วกันป๋าหมีขอเลิกเลยแล้วกันนะครับผมกำไรขนาดนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมใครมีเกมอะไรอยากแนะนำให้ป๋าหมีเล่นหรือว่าทำยังไงนะแจ้งเข้ามาเฟซแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะหรือว่าใต้คอมเมนต์ YouTube นะเดี๋ยวป๋าหมีมาจัดให้แน่นอนนะครับผมบึมบัมซัมเบ้กันไป ค่าหัวโจรสลัดของจริงจัดจัด